ภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ไม่ใช่ภาพทั่วไปที่พบเห็นได้ทุกวัน แต่มันคือภาพแห่งความจริงที่ถูกจับไว้ในเสี้ยววินาทีสำคัญของชีวิต ภาพที่อาจทำให้คุณต้องหยุดคิดและตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในทุกวัน เพราะบางครั้ง นาทีเดียว ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล ภาพเหล่านี้ถูกบันทึกโดยบังเอิญ บ้างโดยช่างภาพมืออาชีพ บ้างโดยคนธรรมดาที่อยู่ในเหตุการณ์จริง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือทุกภาพต่างมีเรื่องราวเบื้องหลังที่สะเทือนใจและเต็มไปด้วยอารมณ์ ในภาพแรกเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางถนนขณะฝนตกหนัก รถราที่ผ่านไปต่างพยายามหลีกแต่เขากลับยืนอยู่ที่เดิมมือถือร่มเก่าที่ขาดครึ่งหนึ่ง บังตัวเด็กเล็กๆที่ยืนร้องไห้อยู่ข้างทางภาพนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึง ความเมตตาของมนุษย์ในช่วงเวลาสิ้นหวังหลายคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงการช่วยเหลือเล็กน้อย แต่สำหรับเด็กคนนั้นมันคือ นาทีแห่งความจริง ที่เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความปลอดภัย อีกภาพหนึ่งคือช่วงเวลาที่ถูกจับได้ในสนามกีฬา เด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งพยายามวิ่งเข้าเส้นชัยแม้จะล้มลงหลายครั้งแต่ก็ยังพยายามลุกขึ้นด้วยแรงใจที่ไม่ยอมแพ้ ภาพนี้กลายเป็นไวรัลเพราะมันไม่ได้สื่อแค่การแข่งขัน แต่สื่อถึงพลังของความพยายามและความกล้าหาญ ภาพนี้ได้รับการแชร์ไปทั่วโลกพร้อมข้อความว่า อย่ายอมแพ้แม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ในอีกภาพหนึ่งช่างภาพจับภาพของแพทย์หญิงที่เพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัด หลังจากช่วยชีวิตผู้ป่วยรายหนึ่งได้สำเร็จ เธอยืนพิงผนังในสภาพเหนื่อยล้า ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความโล่งใจ ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายความรู้สึกนั้นได้ดีกว่าภาพใบเดียวที่เห็น มันคือความจริงของคนที่อุทิศชีวิตเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน อีกภาพที่ทำให้หลายคนสะเทือนใจ คือภาพของสุนัขตัวหนึ่งที่นั่งเฝ้าเจ้าของอยู่หน้าบ้านที่ถูกน้ำท่วม แม้บ้านจะพังจนแทบไม่เหลือแต่เจ้าสุนัขก็ยังไม่ยอมหนีไปไหน ภาพนี้แสดงถึงความซื่อสัตย์และความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ ที่ไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ ก็สามารถสื่อถึงความรักได้อย่างลึกซึ้ง และในภาพสุดท้ายเป็นภาพที่ถ่ายจากเหตุการณ์อุบัติเหตุร้ายแรง ชายคนหนึ่งรีบเข้าไปช่วยผู้หญิงที่ติดอยู่ในรถไฟฟ้าที่ล้มคว่ำ ทั้งที่ไฟกำลังไหม้รอบตัวเขาไม่สนใจอันตรายไม่สนใจเสียงร้องของคนอื่นสิ่งเดียวที่อยู่ในใจเขาคือการช่วยชีวิตคนตรงหน้า ภาพนี้ทำให้ผู้คนทั่วโลกซาบซึ้ง เพราะมันแสดงให้เห็นว่าความกล้าหาญยังคงมีอยู่จริงในโลกที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ทุกภาพที่คุณได้เห็นไม่ใช่เพียงภาพถ่ายธรรมดา แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่เตือนให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ยังมีความหวังยังมีน้ำใจ และยังมีคนที่พร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือในเวลาที่ไม่มีใครกล้าทำ มันเตือนให้เราระลึกถึงคุณค่าของเวลา เพราะบางครั้งเพียง 10 วินาทีก็อาจเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดได้ เมื่อมองภาพเหล่านี้เราอาจรู้สึกทั้งอบอุ่นทั้งเศร้าและทั้งประทับใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมันทำให้เราหยุดคิดถึง ความเป็นมนุษย์ ว่าลึกลงไปในใจเราทุกคนต่างมีความดีอยู่ในตัว เพียงแค่รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม ภาพเหล่านี้อาจไม่ได้สวยงามในเชิงศิลปะ แต่มันสวยงามในแง่ของจิตใจเพราะมันจับความจริงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตจริงได้อย่างตรงไปตรงมา สุดท้ายนี้บางครั้งสิ่งที่หาดูยากที่สุดไม่ใช่ภาพที่ถ่ายได้ยากแต่คือ ความจริง ที่เราไม่ค่อยอยากมองตรงๆภาพเหล่านี้คือกระจกสะท้อนใจที่ทำให้เราเห็นว่าความงดงามของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ความกล้าหาญความรักและความเสียสละในเสี้ยววินาทีที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ ภาพหาดูยาก ที่ไม่ใช่เพียงแค่ภาพสวยหรือภาพแปลก แต่เป็นภาพที่สะท้อน นาทีแห่งความจริง ของมนุษย์และชีวิตจริงภาพที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและเรื่องราวที่ทำให้เราตระหนักว่า ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แม้เพียงหนึ่งวินาทีก็สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้ ภาพแรกคือภาพของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมถนน มือเล็กๆของเธอถือดอกไม้เพียงหนึ่งดอกเพื่อจะขายให้กับคนที่เดินผ่าน ท่ามกลางสายฝนโปรยปรายเธอไม่ได้ถือร่มไม่ได้มีเสื้อกันฝนมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่ซ่อนความเหนื่อยไว้ในแววตาภาพนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ เพราะมันทำให้หลายคนได้เห็นความจริงของชีวิตคนเล็กๆ ที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในทุกวัน ภาพนี้ไม่ได้มีคำพูดใดประกอบแต่ทุกคนที่เห็นต่างรู้สึกเหมือนกันว่า นี่คือภาพของความอดทนและความหวัง ต่อมาคือภาพที่ถูกถ่ายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ชายชรากำลังจับมือภรรยาที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมากว่า 50 ปี และนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้จับมือเธอ ภาพนี้เต็มไปด้วยความรักที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ ความรักที่ไม่ได้ต้องการคำพูดหรือของขวัญ แต่เป็นเพียงการอยู่ข้างกันจนถึงลมหายใจสุดท้าย ภาพนี้กลายเป็นไวรัลเพราะมันเตือนให้คนยุคใหม่เข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องสวยงาม แค่ไม่ทิ้งกัน ก็เพียงพอแล้ว อีกภาพหนึ่งถูกถ่ายไว้โดยนักท่องเที่ยวโดยบังเอิญ เป็นภาพของชายหนุ่มที่กำลังยื่นมือช่วยคนแปลกหน้าที่กำลังจะจมน้ำในแม่น้ำ ช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที ไม่มีเวลาให้คิดไม่มีเวลาให้ถามชื่อเขาเพียงแค่กระโดดลงไปช่วยภาพนี้กลายเป็นภาพแห่งความกล้าหาญที่สื่อให้เห็นว่า ความดีไม่ต้องรอเวลาเมื่อใจพร้อมมันก็เกิดขึ้นได้ทันทีหลายคนดูแล้วถึงกับน้ำตาไหลเพราะมันทำให้เชื่อว่า คนดีจริง ๆ ยังมีอยู่ในโลกนี้ ต่อไปคือภาพที่ชวนให้ทุกคนสะเทือนใจ ภาพของเด็กชายตัวเล็กที่ยืนอยู่หน้าหลุมศพแม่ เขากำลังถือช่อดอกไม้ในมือเล็กๆ และยิ้มให้รูปถ่ายของแม่ที่ติดอยู่บนหลุมศพ ภาพนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกพร้อมข้อความที่ว่า แม่ไม่ต้องห่วงผมจะโตเป็นคนดี แม้เป็นเพียงคำพูดสั้นๆ แต่สื่อถึงพลังของความรักความคิดถึงและความเข้มแข็งที่เกินวัยภาพนี้ไม่เพียงทำให้หลายคนร้องไห้ แต่ยังเตือนให้เรารักและเห็นค่าของคนที่อยู่ข้างๆก่อนจะสายเกินไป ภาพต่อมาเกิดขึ้นในเหตุการณ์ภัยธรรมชาติ ช่างภาพจับภาพได้ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอุ้มเด็กเล็กออกมาจากซากบ้านที่ถูกน้ำท่วม เด็กคนนั้นเปื้อนโคลนทั้งตัวแต่ในอ้อมแขนของเจ้าหน้าที่เขากลับยิ้มราวกับรู้สึกปลอดภัยที่สุด ภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในยามมืดมน มันบอกเราว่าแม้โลกจะโหดร้ายแค่ไหนยังมีคนที่พร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผู้อื่น ภาพที่ 6 เป็นภาพที่ถ่ายในช่วงสงครามชายทหารกำลังป้อนข้าวให้เด็กผู้ลี้ภัยที่กำลังหิวโหย ทั้งคู่ไม่รู้จักกันไม่พูดภาษาเดียวกันแต่ภาพนี้กลับสื่อถึงความเป็นมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ชัยชนะหรืออำนาจแต่คือการได้ช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และภาพสุดท้ายที่หลายคนพูดถึงคือภาพของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้ากระจก มองภาพถ่ายของตัวเองในอดีตตอนที่เขายังเป็นนักกีฬาชื่อดัง แต่ตอนนี้เขากลายเป็นชายพิการที่ต้องใช้รถเข็น ภาพนี้ถูกถ่ายโดยลูกชายของเขาเอง เพื่อบันทึกช่วงเวลาที่พ่อพูดว่า พ่อไม่ได้เสียทุกอย่างไป แค่เปลี่ยนวิธีสู้เท่านั้น ประโยคนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายทั่วโลก ทุกภาพที่เราได้เห็นในวันนี้แม้จะแตกต่างกันในเนื้อหาแต่ทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน มันคือ นาทีแห่งความจริง ที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องเตรียมตัว ไม่มีการจัดฉากไม่มีการวางแผน แต่มันสะท้อนความเป็นมนุษย์ความรักความกล้าหาญและความงดงามในชีวิตจริง บางครั้งเรามองหาความสุขในสิ่งใหญ่โต แต่กลับลืมมองความงามเล็กๆ ที่อยู่รอบตัวภาพเหล่านี้เตือนให้เรารู้ว่าสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตไม่ใช่ชื่อเสียงเงินทอง หรือสิ่งของหรูหราแต่คือ ความจริงใจ ที่เราให้กันในทุกวันภาพเหล่านี้อาจหาดูยาก แต่ความรู้สึกที่มันสร้างนั้นจะอยู่ในใจของทุกคนที่ได้เห็นไปอีกนานแส